สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สิมาตามลาวพัฒนา ของพอสร้างคมกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ยี่สิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดก็คือมื้อแลงล่ะพี่น้องมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องมื้อแลงสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
งวดที่ผ่านมากับบ่เข้า ฝนก็ตกเป็นไงพี่น้องทางบ้านฝนตกว่า อุดรสกลมาตกคักตกแน่จักมื้อแล้วบ่เป็นอาทิตย์แล้วบัดนี้
ครับ
ตกเป็นอาทิตย์ล่ะ มึงเนี่ย ตกก็ตกได้ตกดี เอา เอาพ่อสร้างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอามาแก้มืออีกรอบ
ครับผม
แม่นบ่พ่อสร้าง
ครับผม
อ่า เอฟ ซี ก็ อยากขามเด้ออย่าลืม ตามไปเรื่อยๆเนาะพ่อสร้าง
ครับผม
ตามตามไปเรื่อยสิบ่ผิดหวังเด้
อ่า
เรียกว่าเขางวดหนึ่งสองงวดก็สิปากี่ชิมกันนี่บ่ได้เด้
โอ้ย
อ่า อ่า บัดที่ว่าพอตามไม่เข้ามันก็เรียกก็มีเขาไม่หลุดเนาะภาษาเนาะธรรมดาเรียกไม่เขาไม่หลุด
ครับผมเป็นแนวทาง
เออ
อืม
ก็
บางหนึ่ง ผมมักศูนย์ผมก็รูดศูนย์แล้ว อืม
ตอนเรียกภาษามันก็ติดศูนย์อยู่เด้
ครับ
มันศูนย์ห้าศูนย์หกบ่ฮะ
ครับศูนย์ห้าศูนย์หก
เออศูนย์ห้าศูนย์หก โอ้ย
บัดนี้งวดนี้ว่าสิรูดลักหาจะกิเป็นยังไง
ก็มักหามันบ่
ครับ
มักหาคือเน้นสี
เน้นซีอยู่
มักหาคือเน้นสี
อ่า
หาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
เน้นตัวไม่
เล่าเล่ามื้อแลงนี่ล่ะ
มันมีสองตัวเด้
อ่าแม่นมีสองตัว พี่น้องเฮาโอ้ทางเห็นบ่อยากออกเอาทางไงน่ะ
บ่
เออทางไงใส่เอาให้มันปนอิ่มพุ่นน่ะ
อ๋อมันสิบ่พอ
เออใส่รถ เออนั่นล่ะ โอ้ฝนตกไปใส่มาใส่ยากไปใส่บ่ได้ดอก
ครับ
มาหาตาพอสร้างนี่ก็สิกลับแล้วมาหาพอสร้างผู้เดียว
อืม
ว้ายกระเบิ่งเนี่ยมันตกมันสิไปใส่มาใส่ได้
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
มันก็ตกคักอุบาทเด้อ
ผมมัน อ่า
ตก
เมื่อวานสีแดดๆมื้อนี้
เพิ่มกัน โอ้ย
มื้อนี้มาผัด สิตกอีก โอ้ย
กินหมากพิล่าพี่น้อง
ไม่แต่ความฝันเนี่ยเต่ามาบอกคุณเด้
ฮะ
ความฝันเต่ามาบอกจะมันสิเลขไงเลขเล่าฝันจะขึ้นมือวันศุกร์
อืมเอาฝันเต่ามาบอกแบบใด
ไอ้เต่ามันยางเขาเฮี้ยนผมนะ
อืมอันนี้อันนี้คือความฝันนั่นบ่
ครับ
อืม
ไอ้ สี่ห้าแปดบ่ท่าน
เต้าบอกกันนะ
เออตั้งยางของเงี้ยนผมว่าผมจะจับไปปล่อย
อืม
บานเนียนผมก็เลยอั่น โอ้ยอย่าไปปล่อยเถอะเดี๋ยวผมจะบอกเลขมาสั่นเต่า
เต้าว่า
ครับ
ห่วย
สี่ห้าแปด
โอ้เอาลงเด็กแงมเนาะ
ก็ บ้านนี้บ้านเลขที่พ่อสร้างอ่ะห้าสิบเก้าเด้อบาท
ห้าสิบเก้า
ครับ มันคือมาตรงสุดกับแต่สูตรคำนวณเล่าเนาะ
อืม
บ้านเลขที่พ่อสร้างนะ
ลงอารมณ์อารมณ์เลขฝันเด้อ
ค่าค่ามันบ่เขาเล่าค่ามันเขาใหญ่เนาะ
แม่น
อ่า
สี่แปด สี่แปดสี่เก้า
ห้าแปด
เลขประกบมันนั่น
โอ้ยลืมเขียน
ก็เลขประกบมันแปดอิหยังแปดหยัง แปดเก้าศูนย์บ่เลขประกบมันแม่นบ่ต้องแม่นแม่นตัว
แมนแมนแมนได้เขียนลงนี่ก็ได้
เออ ตัวประกบมัน
อืม
แปดเก้าศูนย์ พี เอฟ ซี เพิ่นจัด
อืม
เพราะว่ามันกันได้
ครับ
อืมตัวประกบมันแปดเก้าศูนย์
เลขฝันนะบ่
เขียนลงได้
เนาะ
เออ พี เอฟ ซี เพิ่นมักว่ามันก็ตัวเดียวกันตัวหา
บ่แล้ว
เนี่ยมันมันเออมันเลขตัวเดียวกันนี่นี่
จังว่าผมฝันนั่นมันคือตรงกับเลขคำนวณแต่คืนวันศุกร์พุ่นนะ
ตัวเดียวกัน เออ โอ้เอาอันไปใส่ เอาไปจัดรัฐบาลก็งามดิเนาะ
ผมว่ามัน
อืม
เลขน้อยสิเป็นเลขไงผมว่าอยู่นี่
อืม
นี่แหละเลขฝันผมบัตรเลขที่ผมบัตรเก้าสิบห้านี่เป็นตัวนี้
อ๋อมันตรงกันหมด
ครับ
โอ้ยอย่าว่าได้งวดคนหนึ่งก็จัดอยู่ได้หาเก่าบ่มาจักเทีย
จังว่าอยู่เดียวนี่
ตามมาสองงวดละเก้าหานี่
อ่า
อ๋อพี่น้องแคปหน้าจอเอาบาทนี่
ตำลาวงวดวันที่
สร้างความอยู่ตามล่าวว่างวดเดี๋ยวบ่เลย
ยี่สิบห้า
ครับ
วิ่งสี่กับห้าเน้นที่สี่ จับคู่สี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สามตัวผมมักส่วนตัวผมละที่ผมขีดเส้นแดงแดงนี่ คือเก้าสี่ศูนย์
ตัวร่องก็สามสี่เก้า
ครับผมอันนี้เป็นเลขฝันผม
สามสี่เก้า เลขฝัน
แต่คืนมื้อวันศุกร์
โอ้ ฝันว่าเต่าบอกสิ
ครับเต่าเว้าได้เลยเด้
เต่าเว้าได้เลยสิ
ครับอย่าไปปล่อยผมเถอะ
สี่ห้าแปดโอ้ย
อ่า
ใส่เราเด้อ
ผม
จัดเล่นหัดเอาให้เต็มที่เลยนี่
อืมบ้านนี้บ้านเลขที่ผมก็มีบ้านเก้าสิบห้าบ้าน
เออบ้านบ้าน เออบ้านเลขที่โอ้เต่าเต่าย่างเขาบ้าน
ครับเขาไปได้เฮียนผมเหรอเฮียนนั่น
อืม บ้านเลขที่ห้าเก้า
ครับเออ
ห้าเก้าหรือเก้าห้าบ้านเลขที่
เก้าหาของผม
เก้าห้าบ้านเลขที่ห้าเก้าอันนี้เก้าห้าเขาก็กลับของพอสร้างกับเลขกลับเนาะประเดี๋ยวบ่ได้ปักหลักเนาะกลับเพื่อเก่า
อ่า ครับผมผมบ่ได้ปักหลักอยู่แล้ว
อืม ครับ
บ้านนี้ อย่าเอาผมไปปล่อยเถอะว่าท่านเนี่ยผมเดี๋ยวมาปล่อยวัดอยู่แล้ว เออ
อืม
ผมจีบอกเลข
อืม
ไอ้แต่เลขนั่นบอกห้าแปด
เลข
ผมครับผมได้ตีเต่าเป็นสี อ่า
โอ้เอาเอาเอาเตาเตาเป็นซีบ่
แค่แล้วมันสี่ขาเด้เต่า
โอ้ตีเต้าเป็นซีบ่
<laughs> ผมตี
อันนี้อันนี้บ่รู้จักดิ
ผมตีเอาเองนะ
โอ้เตียวเองโอ้
ครับแต่แต่เพิ่นบอกนะห้าแปด
โบเพิ่นบอกห้าแปด
ครับ
แต่ว่าหลักร้อยนี่คือว่าตีว่าเตามีสี่ขา
ครับ
อันนี้ก็บ่รู้ว่าเตามันเป็นตัวใดเนาะเฮาก็บ่รู้
ครับ ก็แล้วแต่เอฟซี
อันนี้ก็บ่รู้เออคิดแล้วแต่คิดเดียว
ที่ตีเอาบัด ครับผม
เตาย่างเข้าบ้าน
ครับจำจิเป็นเลขลาวหรือเป็นเลขไทยผมก็บ่ฮู้
อืม
อืมแต่ผมก็ลงทั้งไทยทั้งลาวอัน ตัวนี้ตัวเดียวกันเบิดนี่แหละครับ
ตัวเดียวกัน
ครับ อืม เทียมากโค้งสุดท้ายผมก็สิลงไปน้ำเลขฝันเลขใหญ่อยู่
เออโคงอ่าโคงก็ใส่จังย่ำ
ครับ
ถ้าให้ฝันคักๆกันเนาะ
ครับผม
เอาคักๆกันจังเน้นจังย่ำ
ครับ
ให้มันเข้าบนเข้าล่างขึ้นงวดมันนึงกันโอ้ยเนาะ
ครับผม
เอางวดมันนึงเข้าขาเดียวเนาะ
ขาเดียวครับ
รัฐบาลไทย
ครับผม
แต่ว่างวดวันที่หนึ่งจังเข้าบนล่าง
ครับ
วันที่หนึ่งเข้าบนล่างวันที่สิบหกเข้าขาเดียว
ครับ
เข้าหกสองตรงๆเด้แม่นบ่เข้าหกสองตรงๆเด้
แม่นแม่นครับ ครับ
อ่านั่นน่ะ เอา
แต่ว่าก็ฝันดีมากเรื่อยๆอยู่ดอก
โอ้ฝันดีไหมเดียวอยู่โอ้บ่บ่มันเลขสิเข้าอยู่บ่
ครับ จังหวะ
ว่ามันรัฐบาลไทยสิเข้าอยู่บ่ แต่ เอฟ ซี เพิ่นติดตามเพิ่นก็รู้ดอกว่าเลขเขาเลขรุดนี่
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอรอบด้วยครับเด้อพอสร้างเพิ่นก็อ่านไปแล้วล่ะ
ครับผม
ตัวเน้นตัวเด่นตัวกันตัวร่องก็ได้กับเลขฝันก็ได้
ครับ
เลขฝันนี่นะตัวตัวนี้นะ
นะ
เอาให้มันหนักๆรถนี่จัดเลย
จังไรอยู่เลย
เนาะ
ผมมาสิรูดหามือแรง
อืมเพราะว่าสิโลดแม่นโลดเอาโอกาสมันได้หลายแต่มันได้น้อย
<laughs> อ่า ครับ
อืมลงทุนหลายแต่ได้น้อยนะ
ครับ
ที่แน่ๆคือได้
อืม
นั่นแหละ
ผมมาสิ
เงาภาษาเนาะ อ้าว
ถ้าเล่าเบิ้ลมือแรงกับกันได้แค่ห้าห้า
ถ้ามันเบิ่นดิ
อืม ครับผม
อ่ะตามนี้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ให้พี่น้องเข้าสู้มัน
ครับผม
เนาะ
ครับครับ
เฮงๆปังๆกันมื้อแรงขอให้แจกบนแจกล่างเลยนะ
ครับ เออ
ให้ ให้กู้ขึ้นได้เป็นอย่างเนาะพอสร้างเนาะ
กู
อืมมั่นใจย้อนบ่
อ่า มั่นใจครับ
มั่นใจคิดว่าสิกู้ขึ้นได้
อืม
เมื่อแรงนี่ละเพราะว่าฝันดีได้เห็นบ่
ก็ฝันนี่แหละครับ
อืมฝันดีคิดว่าสิกู้ขึ้นได้
อ่าฝันกับฝันแบบสี่ห้าแปดนี่แหละ
ครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ที่